นี้เราจะมาเล่น map เออไม่คุ้นตากันเลยใน Rainbow Friends เหมือนกันครับ แต่ไม่คุ้นอาจจะเป็นอะไรไม่รู้ไปเรามาเริ่มจากตัวแรกกันดีกว่า โอ้อะไรวะนั่นอะ เอ้ยสวัสดีฉันคืออุ้ยมีหมวกปาร์ตี้เลย โอ้โหเป็น เหมือน เอิม purple น่าจะ purple มันแหละ แต่แค่ใส่กระโปรงแล้วก็ท่าเดินแปลกๆ มันเป็นแบบนี้มันเป็นแฟนคลับของ Rainbow Friends อะไรมันสูงขนาดนั้นไม่ได้นะ นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าเออ ตัวต่อไปนะครับผม ก็จะเป็น โอ้โห เหมือนยมทูตปีศาจ ปีศาจยมทูต โอ้โห อุ๊ย jump scare อุ้ย jump scare ทำไมเดินไม่ได้เนี่ยกับปีศาจ อุ้ย ตรงนี้ยังมีอีกเหรอ โอ้โห มีเยอะเลย เหมือนเราต้องไปหาอะไรสักอย่างอะ แต่เรา jump scare เพื่อนดีกว่า งอ อู้ทำไมเราตายก่อน อันนั้นเหมือน orange เลยอะตัวที่เราแปลงไปอันที่สองเนี่ยยมทูตน่าจะ orange ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นเลย jump scare ก็มียอ ไม่คุ้นตาย เอามาดิ มา สู้ไหมล่ะ ยอ มาฆ่าฉันได้เหรอยอ เอาหัวทุบมา โอเค ตัวต่อไปครับ เอือ jump scare ไม่ค่อยดีเลย แต่ไม่เหมือนยมทูต มาตัวต่อไปนะครับ คล้ายๆ pink เลย แต่มันอาจจะไม่ใช่ อุ้ยมี jump scare อะ jump scare ไอ้ม่วง ไม่แน่อุ้ย jump scare ไวดี เหมือนเป็น pink แต่มันเหมือน Siren Head เลย ผมไม่ค่อยแน่ใจฮะ อันนี้เข้าไปได้ไหม เข้าไปเออ โอเค งั้นเรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ อะไรวะเนี่ย มันเป็นเอเลี่ยนอะไรไม่รู้อะ jump scare อุ้ย เป็นเอเลี่ยนอะ เหมือนเอเลี่ยนตาเดียวอะ ใช่ไหม เฮ้ยนี่คืออะไร ไม่รู้ เก็บ อุ้ยอะไรวะ เราเป็นเอเลี่ยน อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย คืออะไรเนี่ย เราออกเลยว่ะตรงนี้ เฮ้ยนายก็มาด้วยเหรอ ตรงนี้เราติด เราต้องไปตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ มัน เดินอะไรเพื่อเราอาจจะเจอ secret อะไรก็ได้ ลงขึ้นไปอย่างนี้ นี่ วู้ อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นอะไรสักอย่างเฮ้ยมีท่อให้หมดด้วย กลับไปที่เดิม ลงมาตรงนี้ อ๋อ คือตรงนี้ แล้วบันไดตรงนี้ล่ะคืออะไร ขึ้น ว้าว เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างเลย ไม่เคยเห็น นี่คืออะไร เข้าไปดิ คืออะไรเนี่ย โอ้ย ว้าว ที่ไหน เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย เราต้องไปหาอะไร secret หรือเปล่าวะ เอาเข้าไว้ผม อ๋อ What the เออทีโพสตาย What the fuck is it อะไรวะ อึบอืม อืม ทีโพส เอ้ยอะ ย่า เหยียบได้บอ เฮ้ยโอ้ มันกระโดดไปไม่ได้อะ ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับเออ เออ เออ เออว้ายทำไมมันไม่กระโดดวะ เดี๋ยวผมข้ามดีกว่าจะ แล้วเข้ามาใหม่ครับ ผมเข้า secret ไม่ได้อะมันอะไร มาเราถึงน่า จะตัวนี้ jump scare มาอีกแล้ว ดูวะ ฮู้นี่มันคุ้นๆนะ นี่มัน Daddy Long Legs ใช่ไหม Daddy Long Legs มือยืดได้ ยืดจัดการ จัดการมาจัดการกันดีกว่า เฮ้ยจัดการ ย่า ย่าจัดการจัดการนี่ไง นี่แน่ นี่แน่เออ ตาย โอเคกลับมาตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวนี้เหมือนที่เพื่อนนี่ทำนะ jump scare ก็น่าจะเป็นนี่ นี่ อย่างนี้เลย เมื่อเราได้ secret อะเราไม่เข้าไปในท่อนั้นอีกแล้วนะ เออนั่นไงไอตัว secret ตัวนั้น มาใหม่ฉันจะมาสู้แก หย่อ ชอ โอเคครับ ถ้าจะใครถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยครับ ตอนนี้ผมกำลังมามันอยู่ สู้มัน ไม่ไงอ้าวมันตาย โอเคก็จะกลับมาคลิปหน้าบ๊ายบาย